เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ว่าไม่นิจาราไม่ใช่จารา แต่สงสัยลูกเป็นลูกหลานแถวคนหนองหงแน่ๆ จาราจาราจาราไม่ใช่จารา เอาใหม่เอาว่ากาเมใหม่หนึ่งสองสาม
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
โมสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาสถานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทาสาธุ สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย